เกษียณแห่งศักดิ์ศรี สู่ความดีที่ภาคภูมิ ชาวกสปขอมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 3 ท่าน ดังนี้ นางสาวอุไลวรรณตรีศูนย์ ตำแหน่งครู นางสาวอุไลวรรณตรีศูนย์ เกิดวันที่ 27 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2506 สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏมหาสารคาม ประวัติรับราชการ เมื่อวันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 13 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่ง ครู โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผลงานและความภาคภูมิใจ ครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่น ปีพุทธศักราช 2561 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ครูผู้สอน นักเรียนเข้าแข่งขันมารยาทงามอย่างไทย ระดับเหรียญทอง ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ชนะเลิศระดับชาติ งานมหกรรม ความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ปีพุทธศักราช 2561 รับรางวัลในวันแม่ดีเด่น ในวันแม่แห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2561 ครูผู้สอนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือ ประเภทความบกพร่องทางสติปัญญา ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2558 ครูผู้สอนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาว ส้มตำไทย ประเภท ความบกพร่องทางสติปัญญา ช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2556 จากวันนั้นถึงวันนี้ คุณครูอุไรวรรณหรือแม่หวานของทุกคน มีอายุราชการรวม 24 ปี
ประทับใจตรงที่ว่าแม่ก้าวเข้ามาตั้งแต่เริ่มแรก ในวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 แม่รู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากตรงนี้ เหมือนกับเคยอยู่มานาน เป็นความอบอุ่นของแม่นะ มีแต่เพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตรนะ คอยให้กำลังใจ คอยให้ความแนะนำ คอยช่วยเหลือให้ความร่วมมือ ในความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าตัวเองอายุถึง 60 ปี ยังไม่รู้เลย ยังยอมรับไม่ได้ เป็นเวลามันมาถึงแล้ว เราก็ต้องออกไปตามอายุเกษียณราชการเนาะที่จริงใจจริงอ่ะ ไม่อยากออกไปเลย อยากอยู่ตลอดไป เพราะว่ามีความสุขในถิ่นนี้แห่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณครูทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือว่าเป็นลูกๆหลานๆตรงนี้นะคะ มีความสุขความเจริญ ความสุขความเจริญตลอดไป สุขภาพแข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
นางจิราทิพย์กลิ่นขจร ตำแหน่งคนครัว นางจิราทิพย์กลิ่นขจร หรือแม่น้อยของลูกๆ เกิดเมื่อวันที่ 26 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2506 ขอมาประจำการในตำแหน่งจ้างเหมาบริการ ดูแลด้านการทำอาหารให้นักเรียน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 จนได้รับตำแหน่งพี่เลี้ยงคนครัว เมื่อปีพุทธศักราช 2545 จนถึงปัจจุบันได้ดูแลนักเรียนหลายต่อหลายรุ่น
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มางานเกษียณวันนี้ ขอบคุณท่านผอ. ท่านรองทั้ง 4 คน และคุณครูบุคลากรทุกคนนะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ 20 ปี มีความประทับใจทุกเรื่องที่อยู่ที่นี่ และมีความอบอุ่นมากค่ะที่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ เพื่อนร่วมงานคุณครูทุกคนก็ดีทุกคนค่ะ มีความประทับใจทุกคนเลยค่ะ กับน้องๆที่ทำงาน ก็ทุกคนก็ดีค่ะ ดูแลกันทุกเรื่อง วันเกษียณวันนี้ก็ถือว่าวันทำงานครบรอบของแม่ 20 ปี แล้วก็อายุ 60 แม่ขออวยพร ให้คุณครูทุกคนมีแต่โชคดี มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง บุคลากรเราทุกคนด้วย ให้มีความสุข ให้รวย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 
นายฉลวยภูนาเมือง หรือพี่หรวยของน้องๆ เกิดเมื่อวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2506 ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการ โดยเข้าทำงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ได้ดูแลด้านอาคารสถานที่ ดูแลสวน และงานเบ็ดเตล็ดทั่วไป
ผมนายฉลวยภูนาเมืองก็ ขอขอบคุณคณะ ผู้อำนวยการและคณะ รองผู้อำนวยการ และบุคลากรทุกท่านครับ ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทำงานร่วมกับ กันมาถึง วันสุดท้ายวันเกษียณอายุการทำงาน มีความสุขมากครับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บูโนชีวิตครูไว้ เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
สวัสดีค่ะ
ครูอ้อยค่ะ
ครูน้ำผึ้งนะคะ
วันนี้นะคะจะมาพูดความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่หวานนะคะ จากที่รู้จักคุณแม่หวานมา ตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานครั้งแรกนะคะ คุณแม่หวานก็เป็นคนน่ารักมากค่ะ อัธยาศัยดีนะคะ เป็น เพื่อนร่วมงานที่ดี ให้คำปรึกษากับน้องๆลูกๆทุกคนนะคะ แม่หวานน่ารักมากค่ะ ใจดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับครูน้ำผึ้งนะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่โรงเรียนครั้งแรกก็คือเจอแม่หวานเลย เพราะว่าอยู่ห้องตรงข้ามกันนะคะ อยู่แฟลตเดียวกัน แม่หวานก็เป็นคนที่คอยดูแลให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตในการทำงานอยู่ที่นี่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมขององค์กร ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรในการอยู่ที่นี่นะคะ ถึงแม่หวานจะอายุเยอะกว่า 30 ปี แต่บอกเลยว่า ไปไหนไปกันนะคะ แม่วัยรุ่นมากๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่แม่หวานจะได้ไปพักแล้ว หนูก็ขออวยพรให้แม่หวานมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆหลานๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ แม่ก็กลับมาเยี่ยมพวกเราหรือไม่ก็เดี๋ยวพวกเราไปบุกบ้านแม่เองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ รักแม่นะคะ
13 สิงหาคม ปี 63 เป็นวันแรกที่ได้เข้ามาอยู่โรงเรียนแห่งนี้ ได้เข้ามาร่วมงานกับคุณครูหลายๆท่าน บุคลากรหลายๆท่าน รวมถึงคุณครูหวาน พี่สาวที่น่ารัก 3 ปีกว่า ที่ได้เข้ามาอยู่ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่าง พี่หวานเป็นครูคอยเป็นแบบอย่าง ชี้นำแนวทาง ให้คำปรึกษาน้องๆในเรื่องงานหลายๆอย่าง เป็นพี่สาวคอยถามไถ่ความเป็นอยู่น้องๆ เป็นเพื่อนร่วมสนุกเฮฮาในกิจกรรมต่างๆ พี่หวานเป็นคนที่น่ารัก ไม่ถือตัว ทำงานอย่างเต็มที่ ให้คำปรึกษาน้องๆได้ ในวันนี้พี่หวานจะเกษียณแล้ว น้องๆก็ขอให้พี่หวานมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสดชื่นแจ่มใส อยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รักอย่างอบอุ่น ขอให้พี่หวาน มีความสุขในการใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ คิดถึงมีเวลาว่างสมเด็จแค่ปากซอยค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายปรัชญานิรภาพ ตำแหน่งพนักงานราชการ เนื่องในวัน เกษียณอายุราชการ กระผมขอแสดงความยินดีกับคุณครูอุไรวรรณ ตรีศูนย์ ที่ได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจจากการทำงาน จากที่ได้ร่วมงานกับคุณครูอุไรวรรณ ตรีศูนย์ คุณครูอุไรวรรณ ตรีศูนย์เป็นคนที่มีอุปนิสัยร่าเริง แจ่มใส อัธยาศัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี และเป็นที่รักของบุคลากรและนักเรียนในโรงเรียนทุกคน สุดท้ายนี้กระผมขอ ให้คุณครูอุไรวรรณ ตรีศูนย์มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรง ร่ำรวยเงินรวยทองตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่างอื่นนะคะต้องขอขอบคุณแม่น้อยที่สอนงานถึงแม้ว่าตัวเองจะเพิ่งจะเริ่มงาน ประมาณ3-4 เดือนก็ต้องขอขอบคุณแม่น้อยที่ สอนงานทุกอย่าง
อยู่กับแม่น้อยมา 20 ปีก็ดีค่ะ
ครับ
ก็ทำงานร่วมกัน มีอะไรก็บอกสอนกันค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
ไอ อยู่กับแม่น้อยแม่น้อยก็เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ แล้วก็เป็นคนขยันค่ะ
ครับ ครับต่อไปครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่
อืม
สอนงาน บอกประสบการณ์เราที่
อืม
เราได้มาทำงานที่นี่อะค่ะ
ครับ
คุณแม่เป็นคนนิสัยดีมีอัธยาศัยดีค่ะ
อืม
ช่วยเหลือ ลูกๆทุกคนค่ะ
อืมอืม
เนื่องในวาระเกษียณ ขอให้แม่น้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆปังๆนะคะ ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ขอให้แวะมาหาลูกๆนะคะ
โอเค
ครับสวัสดีครับผมครูเอนะครับ ก็ เนื่องในวันที่พี่หลวยนะครับขออนุญาตเรียกพี่หลวย นะครับที่จะเกษียณอายุ ตอน ช่วง 60 ปี นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ขอให้ พี่หลวยได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับอยู่กับลูกกับหลานมีเวลา ดูแลครอบครัวนะครับอยากไปเที่ยวไหนก็คงจะได้เที่ยว นะครับในฐานะที่อยู่ด้วยกันมานะครับพี่หลวยเป็นคนที่ โอบอ้อมอารีดูแลน้องๆ ทุกคนนะครับในทีมงานนะครับมีความขยันขันแข็งในการทำงานนะครับแล้วก็ มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่หลวยที่ได้ช่วยเหลืองานของโรงเรียนนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่หลวยนะครับคิดถึงพวกเรา นะครับ ในช่วงที่อยู่ที่ไปพักผ่อนที่บ้านนะครับก็กลับมา แวะเยี่ยมพวกเรานะครับโอกาสนี้ก็อยากให้พี่หลวยได้ นะครับ มีความสุขนะครับหลังชีวิตวัยเกษียณครับขอบคุณมากครับ